เครื่องสำอางที่เกาหลีใต้ ที่เกาหลีใต้มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งค่อนข้างหวงรูปลักษณ์ของตัวเองมาก อีกทั้งยังมีความมุ่งมั่นหาเคล็ดลับความงามตลอดเวลา จนวันหนึ่งเธอได้ยินวิธีการรักษาความงามแบบใหม่ จากคนใกล้ชิดว่าถ้าหากผสมงาในน้ำแล้วลงไปแช่สองสามชั่วโมงอาจทำให้ผิวมันเรียบและอ่อนนุ่ม เมื่อหญิงสาวคนดังกล่าวได้ยินก็รีบกลับบ้านไปทำโดยทันที โดยลงไปแช่อ่างน้ำผสมน้ำมันงา แต่เธอลงแช่นานเกินกว่าปกติหลายชั่วโมง ไม่ยอมออกจากห้องน้ำจนแม่เริ่มรู้สึกกังวล แต่เวลาที่แม่ของเธอถามลูกก็มักจะได้ยินคำตอบกลับว่ารอสักครู่นะ ในที่สุดแม่ก็ทนไม่ไหว จึงบีบให้ลูกสาวตนเองเปิดประตูห้องน้ำ หากแต่เมื่อต้องห้องถูกเปิดออก เธอก็ตกใจในสิ่งที่เห็น ลูกสาวของเธออยู่ในสภาพที่น่าขนลุก เม็ดงาจำนวนมากได้แทรกเข้าไประหว่างรูขุมขน ผิวหนังไปทั่วร่างกาย ผลก็คือผู้หญิงคนนั้นได้กลายเป็นบ้า และใช้ชีวิตนั่งอยู่แต่ในมุมห้อง พยายามเอาเม็ดงาออกด้วยไม้จิ้มฟัน โอ้ น่ากลัวเกินนะ จริงๆอยากให้เอาเรื่องนี้ให้มาอยู่แรกๆเลย แต่เพราะว่ารูปมันน่ากลัว แต่แบบว่า ไม่รู้หารูปมาจากไหนอะโคตรน่ากลัว นี่เป็นตอนกลางวันด้วยเนี่ยยังน่ากลัวเลย ไม่รู้ว่ากลางคืนจะขนาดไหนอะ